ถ้าโรงงานให้เช่าโดนร้องเรียนต้องทำอย่างไรดี เป็นปัญหาที่ผู้ให้เช่าเป็นความกังวลใจ ไม่เคยผ่านมาก่อนใช่ไหมฮะ เป็นอย่างนี้แหละครับ ครั้งแรกสำหรับท่านที่มีโรงงานแล้วปล่อยให้คนอื่นเช่า จากนั้นเจอเพื่อนบ้านร้องเรียนว่าคนเช่าของเรานั้นทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น อันดับแรกที่ผมแนะนำให้คุณทำขอโทษครับ โทรไปขอโทษเพื่อนบ้านคุณว่า เราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น จะแจ้งคนที่มาเช่าให้เขาพัฒนาอย่างนู้นพัฒนาอย่างนี้อ้าวแล้วจะพัฒนาแบบไหน คุณต้องเข้าใจปัญหาของมลพิษก่อน ผมเรียกมันว่ามลพิษละกัน มลพิษเนี่ยมันจะมีทั้งมลพิษทางเสียง มลพิษทางกลิ่น มลพิษทางน้ำ เป็น 3 มลพิษหลักๆ ที่จะเกิดขึ้นจากกลุ่มของโรงงานอุตสาหกรรม ข้อที่ 1 มลพิษที่เกี่ยวข้องกับเสียง หากเสียงเนี่ยมันมีลักษณะของเสียงดังเนี่ยผมจำแนกออกเป็นเสียงดังในลักษณะของ 2 กรณีนะ กรณีที่เสียงดังในยามวิกาลผู้เช่าโรงงานของคุณเขาอาจจะมีการผลิตในช่วง OT เปิด O ให้ลูกน้องช่วยทำงาน มีการเคาะปองปองแป้งแป้งเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ตัดวางอะไร อันนี้มันอาจจะเกิดการรบกวนให้กับเพื่อนบ้านที่เขาอยู่อาศัยข้างเคียงได้ในยามวิกาล อันนี้เราอาจจะต้องไปแจ้งกับทางผู้เช่าของเรานะครับว่าเอ้ยช่วยปรับเปลี่ยนแผนรูปแบบการทำงานไม่มาทำตอนยามวิกาลแบบนี้จะทำได้ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในขณะที่เป็นช่วงเวลาทำการล่ะ ผมแนะนำให้ติดตั้งผนังซับเสียงหรือผนังกั้นเสียงนะครับเราเรียกกันว่า insulation wall มันจะเป็นลักษณะของอาจจะเป็น metal sheet ก็ได้ มันมีหลายผลิตภัณฑ์นะครับ เป็น metal sheet เป็นเหล็ก เป็นไฟเบอร์ เป็นใยแก้ว มีหลายแบบ แต่ผมให้คำแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปกั้นทั้งบริเวณนะ คุณให้ผู้เช่านะเขากั้นในบริเวณเฉพาะที่มีรายการผลิตเสียงดังนะครับทำเป็นห้องขึ้นมา เพื่อที่จะควบคุมเสียงตรงนั้น มันก็จะช่วยให้ลดต้นทุนแล้วก็ลดปัญหาตรงนี้ได้ ข้อที่ 2 เป็นปัญหาในเรื่องของมลพิษทางน้ำก็หมายความว่าน้ำเสีย น้ำเน่า น้ำกลิ่นเหม็น แจ้งผู้เช่าของคุณให้วางระบบการบำบัดน้ำและให้เป็นการบำบัดน้ำโดยที่เอาน้ำนั้นบำบัดแล้วกลับไปใช้ใหม่ เราเรียกว่าเป็นระบบปิดแบบนี้มันทำให้ไม่มีการระบายน้ำเสียออกไปภายนอก อันดับที่ 3 เป็นเรื่องของกลิ่น กลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ป้องกันยากสุดนะกลิ่นเนี่ยเราจะป้องกันได้เนี่ยมันจะต้องเกิดการทำ2ระบบ ระบบแรกคือทำระบบปิดในส่วนที่เราจะทำให้เกิดกลิ่นก่อน เช่น boiler เช่นเตาต่างๆ ตัวนี้ต้องกั้นห้องให้มิดชิด 100% เลย อันดับที่2คือต้องมีการดูดไปผ่านระบบบำบัด ระบบบำบัดเนี่ยเท่าที่ผมเคยใช้มาก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะ ระบบบำบัดโดยที่ผ่านน้ำที่เราเรียกกันว่า wet scrubber ผ่านสเปรย์น้ำลงมา แบบนี้ก็จะเหมาะกับควันที่มีเขม่าหรือมีสะเก็ดไฟติดเข้ามาด้วย หรือระบบบำบัดรุ่นใหม่ก็จะเป็นลักษณะของ charcoal filter เป็นระบบบำบัดอากาศที่ มีเอาถ่านมาเป็นฟิลเตอร์หรือตัวกรองนะครับ เพียงเท่านี้ 3 ปัญหา 3 ต้นเหตุของมลพิษที่ทำให้คุณถูกร้องเรียน เกิดขึ้นที่โรงงานเช่าของคุณก็จะหมดไป หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การขาย การตลาดออกแบบก่อสร้างโรงงาน รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทที่คุณเอาไปใช้ทำเงินต่อทำกำไรต่อ มีอะไรก็ทิ้งข้อความมาไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ